จริงๆ ตอบไปแบบนี้กำปั้นทุบดินดีกว่า นะ คุณจะไปพูดอย่างนั้นได้ไงว่าเหตุการณ์ซึ่งหน้า แล้วก็จะทำไปเพื่ออะไร <laughs> มันไม่มีสมเหตุสมผล FC มันไม่สมเหตุสมผล แค่ถามข้อนี้เนี่ย <coughs> นะ ว่ามีเหตุผลอะไร มีมูลเหตุอะไร มีแรงจูงใจอะไร เห็นไหมนะ ก็ตอบไม่ได้ ก็หาว่าเป็นคนโมโหร้าย เป็นคนมุทะลุ เป็นคนโมโหร้าย แล้วเกิดการขัดแย้งในระหว่างเดินทาง จะไปรับพระ อย่างเงี้ย เอ้า มันก็ต้องย้อนถามว่า เอ้า แล้วเขาจำเป็นต้องไปหลังบ้านด้วยเหรอ <laughs> เราก็จะย้อนถามไปแบบนั้นว่า มันจำเป็นต้องเดินไปต้อง 2 3 4 กิโลเนี่ย เพื่อจะไปขโมยมาเนี่ย เอามาเที่ยวเนี่ย เพื่ออะไรวะ <laughs> เราก็ต้องถามนี้ คุณจะไปขโมยแบบนั้นเพื่ออะไร คุณก็เดินไปตรงๆสิ เข้าหน้าบ้านสิ จะไปเข้าหลังบ้านทำไม ถูกไหม ถ้าไม่มีเหตุซึ่งหน้าน่ะ เหตุเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้น ถ้าจะพาไปเที่ยวน่ะ มันไม่ใช่ไง FC มันพูดไปพูดไปแบบเนี้ย ขอแก้ตัวไปครั้งๆคราวๆเนี่ย ฟังแล้วมันก็ไม่มีเหตุผลเพียงพอไง จะให้ใครก็ได้ โดนด่าก็ยอมใช่ไหม อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคุณแม่ คนเราจะช่วยใครเนี่ย ช่วยไปเถอะ ถ้าเราคิดว่าในสิ่งที่ช่วยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ถูกต้องในมุมมองของเราเนี่ย และก็มุมมองของหลายๆ คนที่คิดเหมือนกันเนี่ย ทำไปเลยนะ ทำไปเลย มันเป็นสิ่งที่ดี ช่วยกันเนี่ย สมมติว่าเราไม่สามารถจะช่วยอย่างอื่นได้ แล้วก็ช่วยอย่างนี้ ขนาดไม่ใช่ญาติกันน่ะ เรายังช่วยได้อะ นับภาษาอะไร แล้วถามว่าญาติเขาช่วยไหม มันไม่มีนะสิ FC ถ้าไม่มี FC อ่ะ อย่าง FC ใจดีทุกคนเนี่ย แย่ บอกสั้นๆ เลยว่าแย่ เอาจริงๆ แย่ แกคงจะอยู่ยาวมาเลยล่ะ ตั้งแต่นู้นเลยล่ะ เอาง่ายๆ อยู่กันหลายปีดีดักไปเลย ขนาดนั้นน่ะ ลองคิดง่ายๆ FC ไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่เขาเป็นบุญของเขาแล้วล่ะ เป็นบุญของเขาที่เขาอาจจะสร้างมาเยอะพอสมควร เขาถึงได้มีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือ แล้วคนฝั่งนู้นเขาก็ไม่ชอบ เขาไม่เคยชอบเลย เขาบอกไปช่วยทำไม คนไม่ดี เขาว่าไง เอ้า คุณไปตัดสินเขาเลยอย่างนั้นเลยเหรอ เราไม่ใช่ญาติกันเนี่ยเรายังคิดได้เลยว่ามันไม่ใช่จะใช่ เราไม่ได้ไปเข้าข้างเขาหรือไปอวยนะไม่ใช่นะ เราดูเหตุและผลดูตามเหตุและผล ถูกไหมเราดูที่เหตุและผลนะไม่ได้ดูว่าเอ้ย เราเป็นคนฝั่งเดียวกันนะเป็นคนข้างเดียวเราต้องเข้าข้างเขาไม่ใช่เลยไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเราดูที่เหตุและผลว่าเขาจริงหรือไม่จริงมีเหตุผลอะไรที่ทำแบบนั้น แล้วก็มีมูลเหตุอะไรแล้วก็มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนไหมก็ต้องดูตรงหลักฐานด้วย ใช้หลักฐาน ไม่ได้ใช้ความรู้สึก การตัดสินคนไม่ใช่ใช้ความรู้สึกนะใช้หลักฐาน ถ้าคุณไม่มีหลักฐานเพียงพอ จะมาพูดทำไมถามหน่อย ถูกไหม แล้วพูดทำไม ใช่ดีแล้วนะครับคุณแม่ดีแล้วนะครับ คงคิดหนักเหรอ <laughs> ใช่ครับคิดหนักใช่ไหมคุณวิโว นี่เห็นไหมล่ะมันชัดเจนไหม งานนี้แอดสงสัยว่า ใช้ความรู้สึกมากกว่า ใช้ความรู้สึกมากกว่า หลักฐานหรือเปล่า ถูกไหม ไม่ เข้าแต่ลุงเข้าแต่ลุง เข้าเครื่องจับเท็จแต่ลุง คนอื่นเขาไม่ได้เข้าหรอกเพราะเขาไม่ได้สงสัยนี่เขาจะไปเข้าทำไม <laughs> เขาไม่ได้ตั้งเขาไม่ตั้งว่าเป็นผู้ต้องหานี่เขาก็ไม่ต้องเข้าเครื่องจับเท็จดิ ก็มันต้องดูด้วยหลักฐานไงเราไม่ได้สนใจอย่างอื่นนะเราสนใจแค่หลักฐานเฉยๆว่าหลักฐานนะมันสมเหตุสมผลไหมหลักฐานมันใช่ไหมเราดูที่หลักฐานแต่ถ้าหลักฐานมันไม่มีมากกว่านี้ ใช่เขาเป็นพยานเนี่ยแต่เขาเชื่อไง เขาไม่ได้มีข้อพิรุธเลยนะเขาไม่ได้ว่าข้อพิรุธใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเขาเชื่อเลย เขาบอกมาเขาก็เชื่อ แอดก็ยังงงเลยว่าเชื่อได้ยังไงวะ ถูกไหมล่ะ ในเมื่อเขาพูดมาเขาเชื่อ แล้วทีละลุงแกพูดทำไมไม่มีใครเชื่อเขาอะ ทั้งที่มีคนอ้างอิงมีคนยืนยันได้แต่ทำไมไม่เชื่อเขาทำไมไปเชื่อคนหนึ่ง ซึ่งเขาอยากเชื่อ แปลกไหม อันนั้นนั่นแหละคุณสิริวิมล อันนั้นน่ะเป็นพิรุธเลยนะเขาบอกร้องไห้มากเกินไป <laughs> โดนอีก ไปร้องไห้มากเกินไปก็โดนอีกนะ FC นะ นะ ไปลุยหาเขาเนี่ย ไปลุยหากับเขาเนี่ย แทนที่จะไปมีพิรุธกับคนอื่นบ้าง กับกายแกเนี่ย ไปก้มๆเงยๆอยู่แถวลำห้วยน่ะที่ไม่มีน้ำเนี่ยแกก็ยังโดนเลยหาว่ามีพิรุธอีกไปก้มๆเงยๆอยู่แถวนั้นโดนอีก คนที่มันจะจับอ่ะ มันก็จับทุกอย่างอะ FC จับพิรุธทุกอย่างอะว่าผิดอย่างนู้นผิดอย่างนี้ แล้วคนอื่นเขาก็ไปหาเหมือนกันทำไมไม่ไปส่องเขามั่งอะว่าเขามีพิรุธหรือเปล่า แปลกไหม เหรอเขาฟันธงแล้วเหรอ <laughs> ปักธงเข้าไปแล้ว ก็นั่นไง คนเรามันต้องมีเหตุผลถูกไหมล่ะคุณจะว่าใครคุณก็ต้องมีเหตุผลมันต้องมีเหตุผลสิ ในเมื่อคนอื่นเขาก็หาเหมือนกัน เห็นไหมอันไหนที่เป็นพิรุธเนี่ยพิรุธหมด คนอื่นไม่พิรุธหรอก ใช่ คือมันไม่มีข้อมูลอย่างอื่นไง ใช่ ก็น่าคิดไหมล่ะคุณแม่ซูซานน่าคิดไหมล่ะ เวลาก็ให้เป้ไปเนี่ยเขาบอกข้างใน มีผลไม้เน่าด้วยเขาว่างั้นแล้วจะให้ผลไม้เน่าไปทำไมวะ <laughs> ผลไม้ที่เสียแล้วแสดงว่าเตรียมมาหลายวันน่ะหรือยังไง อันนี้ก็งงเหมือนกันนะ เห็นไหมแล้วทำไมต้องเอาให้คนอื่นไปอ่ะทำไมไม่ไปเอง ถูกไหม ตรงนี้ต่างหากอ่ะน่าสงสัยเนี่ยถามว่าลุงแกสงสัยไหมแกก็สงสัยแกยังบอกว่าทำไมไม่ไปให้เอง ทำไมไม่ขึ้นไปให้เอง ทำไมไม่ขึ้นไปหา ทำไมมาให้แกไปด้วย แล้วแกกลับกลายเป็นแกเนี่ยผู้ต้องสงสัยอีกเอา ของไปให้เนี่ย แกก็สงสัยแล้วแกไปหลุดคำว่า สงสัยจะอดอาหาร อดอาหารจนตุย แน่แล้วสื่อเขาก็บอกว่าโอ้โหแกรู้ได้ยังไงว่าอดอาหารแน่ สงสัยคำพูดของแกอีกเอ้า แล้วแกจะไม่รู้เลยไงว่าหายมากี่วันถูกไหม มา 3-4 วันจะไม่อดก็แปลกแล้ววะ ถูกไหมล่ะ FC ไปคิดทำไมเรื่องคำพูดของคน เขาพูดไปตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นเขาไม่มีกิจกใจจะทำอะไรที่เขาโวยวายโวยวายบอกว่าเฮ้ยเอาไปดักคนข้างล่างที่คนข้างล่างสงสัยจะมี หนีลงไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแกตอนนั้นแกพูดแบบว่าแกนี่ เพี้ยนไปเลยล่ะพอตอนนั้นนะพอแกเห็นเนี่ยแกบอกว่าต้องมีผู้ร้ายนู่นนี่นั่นแกต้องพูดอย่างนั้นสิเพราะอะไรล่ะ แกต้องตีโพตีพายไปทั่วแหละเพราะอะไรแกก็ต้องการผู้ร้ายเหมือนกัน เพราะแกเห็นสภาพแกรับไม่ได้ไง <coughs> แกร้องไห้มันไม่ได้ผิดอะไรแกก็เคยเลี้ยงมาแกถึงร้องไห้แกถึงเสียใจก็เพราะว่าแก เลี้ยงมาแกดูแลมา มันก็เครือญาติกันเนาะ แล้วเห็นสภาพอย่างนั้นอ่ะแกจะไม่เสียใจก็แปลกอ่ะ แต่ถามหน่อยคนที่ไม่ไปมันจะไม่มีพิรุธมากกว่าเหรอ คนที่ไม่ขึ้นไปเลยเนี่ย จะไม่มีพิรุธมากกว่าเหรอแล้วไม่ได้เสียใจเลยเนี่ยจะไม่มีพิรุธมากกว่าเหรอ <laughs> ไม่ร้องไห้เลยเนี่ยจะไม่มีพิรุธเหรอ เราก็ต้องถามตรงนั้นสิ FC ถามว่าคำว่าพิรุธเนี่ยคนอื่นจะมีพิรุธมากกว่าหรือเปล่ามันก็ต้องถามตรงนั้นสิ ทำใจอดทนรอใช่ไหมก็ต้องอดทนรอแหละตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับ ก็ไม่รู้สิไอ้เรื่องตรงนั้นนะ คุณวีโวอันนั้นก็ไม่รู้สินะครับ แต่แอดว่าเนี่ย ที่แกทำตรงนี้ถ้าที่มันเป็นแบบนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าลูกพี่เขามีการพูดง่ายเขาไปวันแรกเนี่ยไปครั้งแรกเนี่ย ถูกไหม ไปเจอครั้งแรกเนี่ย เขาฟันธงก่อนเลย นะเขาไปเห็นครั้งแรกเนี่ย เขาไปเห็นกวางน้อยครั้งแรกเนี่ย ลูกพี่ใหญ่นะที่เขาไปอ่ะเขาฟันธงเลยเขาบอกว่า มีคนพามาแน่นอน ฆาตกรรมแน่นอนเขาพูดอย่างนี้เลย แล้วจะให้คิดยังไงอ่ะ ในเมื่อลูกพี่ปักธงมาไว้แล้วว่า ต้องมีผู้ร้าย เห็นไหม แล้วจะไปเดินเรื่องอย่างอื่นได้ไหมมันก็ไม่ได้ไงในเมื่อเขาปักไปแล้วไง ว่าต้องหาผู้ร้ายให้เจอให้ได้งานเนี้ย ในเมื่อเขาปักธงมาอย่างเงี้ยแล้วคุณจะไปทางไหน คุณเป็นลูกน้องเขาเนี่ยคุณจะไปยังไงคุณก็ต้องไปทางนี้เดี๋ยวต้องหาให้ได้ไม่ได้ก็ต้องได้ เขาไม่ได้ปักธงว่าอ๋อ สงสัยจะเดินตามหมาไป อย่างนี้มันก็จบสิ <laughs> เห็นไหมอย่างนี้ก็จบสิ มันก็แค่นั้นเองอ่ะแค่แปรเปลี่ยนแค่นั้นเอง ไม่เอาเข้าเครื่องจับเท็จไม่ได้เอาเข้าไปเลย มีแต่ลุงที่เอาไปเข้าเครื่องจับเท็จเข้าเครื่องจับเท็จออกมายังไปสอบอีกในห้องอีกนะ <laughs> มันไม่ชัดเจนไงแกตอบได้หมดอ่ะแกพูดมันไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไร ก็เอาไปเข้าเครื่อง เอาไปขยี้อีกรอบหนึ่ง เห็นไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าแกทำน่ะ ยังไงก็แล้วแต่ภายในเดือนเดียวเนี่ยก็คงจับได้แล้วคงจะเอาตัวเอา ฟันธงมาเห็นจะๆแล้ว แต่ มันไม่ชัดเจนสักทีไงแกจะเก่งขนาดนั้นเลยนะแกจะซ่อนเร้น หลักฐานขนาดนั้นเลยเหรอ FC ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วใช่ไหม พร้อมบินมา งานองค์ปู่โอเคโอเคครับผมคุณแม่สุสาน นี่แหละ FC นะ คนที่น่าเชื่อถือ คนที่คาดหวังนะครับ ก็ไม่เอาไม่มาหักล้างกัน ฟังเหมือนกับฟังข้ามเดียวฟังข้างเดียว ฟังความข้างเดียว FC คิดแบบนั้นไหม คิดแบบนั้นไหม ใครๆก็ลุมเล่นงานแต่ลุงลุมเล่นงานแต่ลุงว่าลุงเป็นคนอย่างนี้โอ้โหลุงทำไมใจร้ายจังไหมทำได้ลงคอเด็กเท่านู้นเท่านี้ทำได้อย่างงู้นอย่างนี้ พูดไปเองทั้งนั้น FC มีอคติทั้งนั้นแหละ คนที่พูดแบบนี้ มีอคติทั้งนั้น แอดกล้าพูดได้เลย คนแบบนี้มีอคติทั้งนั้น อคติกับเขาไง เล่นงานเขาไง นี่ไง มันชัดเจนอยู่แล้ว มันน่าเป็นไปได้ยังไงล่ะ FC คือพูดเองเออเองสรุปเอง นะมันจบทุกเรื่องในกระบวนการเดียวกันจบทุกเรื่องเลย พูดเองเข้าใจเอง นะ ถามว่าหลักฐานล่ะ หลักฐานมีไหมก็มีเท่าที่เห็นนั่นแหละ <laughs> มีเท่าที่เห็น มีเท่าที่เรารู้กันนั่นแหละมีแค่นั้น มีอย่างอื่นอีกไหมแอดตอนแรกแอดก็คิดว่าน่าจะมีอย่างอื่นอีกไม่มี มีแค่นั้นแหละ <laughs> จบข่าวเลยถ้ามีแค่นั้นนะ FC เราจะเชื่อถือได้ยังไงแค่นั้นมันน้อยไป มันไม่ได้ระบุอะไรชัดเจนขนาดนั้น เราก็อยากจะให้มันเห็นชัดเจน มี DNA เอาจะแอดก็จะเชื่อนะถ้ามี DNA เนี่ยก็จะเชื่อ มันจบเลยถ้ามี DNA เนี่ยจบเลยปฏิเสธไม่ได้เลยในเมื่อหลักฐานทางด้านวิทยาศาสตร์มันฟ้องอยู่แล้วถูกไหมมันไม่โกหกอยู่แล้ว ไม่โกหกชัดเจนอยู่นะ ใช่ไหม แล้วถ้าไม่มีแบบนั้นยังไง ก็ใช้ พยานสิ่งแวดล้อมไงประจักษ์พยานไงแล้วก็พยานแวดล้อมอะไรต่างๆนี่ไงก็ใช้ตรงนี้ไง แล้วถามว่าชัดเจนไหมพยานแวดล้อมก็ไม่มีอีกไม่มีใครเห็นอีกอ้าว มีแต่เห็นตรงนู้นตรงนี้แค่นั้นเอง แล้วก็คราวนี้จะตัดสินยังไงอ่ะ ข้อพิรุธไง <laughs> เล่นอย่างอื่นไม่ได้มาเล่นข้อพิรุธแล้วพิรุธไงเอาพิรุธอีกซวยอีก คนมันจะเอาอ่ะเนาะมันเอาให้ได้ทุกทางอ่ะแหละ ใช่ เอาข้อพิรุธไงเอาพยานก็ไม่ได้พยานไม่มีใครเห็นไงเอาซวยอีก พยานมันปั้นได้ FC พูดได้ตรงนี้เลยนะพยานมันสร้างได้ปั้นได้อยู่แล้ว ทำไมจะปั้นไม่ได้อะ ถูกไหม มันสร้างขึ้นมาได้อยู่แล้วพยานอ่ะ แล้วพอพยานไม่ชัดเจนแล้วยังไงล่ะพิรุธไง <laughs> ไทม์ไลน์ยิ่งไปกันใหญ่ไทม์ไลน์เราสามารถจะแก้ได้เลย เขาบอกว่าไทม์ไลน์หายเป็นชั่วโมง ไปไหนเขาว่างั้น แต่พอมาไล่ดูแอดก็สงสัยเรื่องไทม์ไลน์เลยมาไล่ดู ไล่ไทม์ไลน์ของแกเอ้า โป๊ะแตกอีก FC โป๊ะแตกอีก ไทม์ไลน์ไม่มีเลยนี่หว่าเนี่ยไม่มีเวลาไปทำเลยนี่หว่า แอดก็สงสัยว่าเวลา7 นาทีมันหายได้ยังไงมันไปทำได้ยังไงก็เลยลองพิสูจน์ด้วยตัวเองลองเดินเอง เอาเดินจนเหนื่อยอ่ะครึ่งชั่วโมง ไม่ได้ไปไหนเดินขึ้นก็เดินลงแค่นี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วแล้วจะไปทำอย่างอื่นได้ไหมก็ไม่ได้ไง มันไม่พอเวลาเกิดเหตุกับเวลาแกอยู่มันไม่ตรงกันแค่นี้ก็จบแล้ว FC มันจะไปทำอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้ จะ6 ปีแล้วเนี่ย มันไม่จบง่ายๆหรอก เพราะว่า มันบิดเบี้ยวไงคุณแม่มันบิดเบี้ยว ถ้ามันตรงไปตรงมามันจบไปนานแล้ว จบไปแต่สัปดาห์แรกด้วยซ้ำไปมั้งเอ็ดว่านะเอาจริง มันจบไปนานแล้วถ้าตรงไปตรงมา แต่ถ้า